อุ้ยนี่นี่นี่อันนี้ตกครับ ตกเพิ่ม
10 นาทีนะ10 นาทีนะ
ครับ
ค่ะ พีพีบิวกิ้นค่ะวันนี้มา
Amazing Thailand Countdown
Thailand 2024 ครับที่ ICONSIAM ครับผม
at ครับ ยิ่งการเป็นปีแรกที่ด้วยกันด้วย
ครับ แล้วเคยมาคนเดียวเหรอ
เคยหลายงานละ
เขาเปิดเลย ปีนี้พิเศษมากเพราะว่าเวที360องศา
ครับผม
ครับผม
ก็ผมว่ามันก็เป็นความสนุกอีกแบบนึงนะสำหรับเวที360องศาจริงๆก็เป็น ครั้งแรกของผมด้วยพีพีเคยขึ้นมาแล้วเวที360องศาผมว่ามันก็จะมี วิธีการหรือว่ามีพลังงานที่มันก็แตกต่างออกไปแล้วก็สนุกเต็มที่ครับผม
ครับผม ครับ
เตรียมอะไรมาโชว์คู่กันเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ได้ข่าวว่าที่นี่มีโดรนจำนวนมาก
อ่า
มีโดรนแล้ว
โอ้
เขาบอกเขาจะแปรรูปแบบ3มิติ
โห
มีพลุด้วย
จริงไหมเนี่ย
เยอะมาก
โจ
พี่แอกใหญ่มาก
ช่วย มันจะได้ดูแบบว้าวไง
เขาจะจุด เขาจะจุดพลุเป็นชื่อพีพีบิวกิน
ใช่
เป็นผู้แบบไหน
เป็นพลุที่แบบรักโลก เขาทำกันบ้านมานะ
ไปเลย
เอาพูดถึงการเขาดาวน์แล้วเขาดาวน์ด้วยกันมากี่ปีแล้วลูก
4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้ว
ถ้าเป็นงานนะครับก็ 4 ปี
ใช่ 4 ปีทำงานด้วยกันมาก็ตลอด
ครับผม ก็หลายหลายครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
อย่าให้พูด
พูดเลยพูดเลย
เพราะเขาจำไม่ได้หรอก
แล้วเราอ่ะแล้วเราจำได้ไหม
ผมจำได้แม่นทุกๆโมเมนต์
กี่ปีคะถ้าไม่เป็นงาน
อะไรนะครับ
ถ้าไม่เป็นงานกี่ปีคะเขาดาว
เขาจำไม่ได้หรอกพี่เขาจะไปจำได้ยังไง
แต่บิวกินบอกว่า
7 ปี7 ปี
บิวกินบอกว่าจำได้ลองรีวิวสัก moment หนึ่งที่ประทับใจช่วงเวลาที่ผ่านมา
เขาเคยทะเลาะกับหนูวันเขาดาว
มันเกิดอะไรขึ้นลูก
มันเป็นแบบว่าตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้
อ่ะ
ลืมไปแล้ว
สัมภาษณ์เริ่มไม่สนุกแล้วยังไงต่อเนี่ย แซวแซวครับ
ก็พี่ว่าจริงๆแบบทุกๆครั้งที่แบบได้มาเอาด้วยกันดีกว่าก็เหมือนแบบได้เริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจทุกครั้งที่มีเขาแบบร่วมดาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งก็เด็ก
ไม่พอหลายครั้งหล
ก็โอเคขอบใจขอบใจ
ายคนบอกว่าถ้าเขาดาวกันปีหนึ่งแล้วมันจะอยู่ตลอดไป
อืม
ดูมองตากันแล้ว
ตลอดตลอดไปก็ไม่รู้ ว่าจะอยู่ตรงนี้ข้างๆตลอด คอย support คอย support
เขาแพรวๆเนาะ
อะไรนะฮะ
วันนี้เขาแพรวๆเนาะ
นั่นน่ะสิวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเตรียมเข้าสู่ปีใหม่ก็พูดอะไรดีๆ positive แบบนี้เราก็ได้รับพลังงานดีๆตั้งแต่ต้นปีเพราะปีหน้าเราสองคนเป็นเจเพศด้วย
เออ ครับผม
อ๋อเหรอ จริงเหรอความรู้
พร้อมกันพร้อมกันนะใช่ครับ
ใช่ครับพร้อมกันครับ
เตรียมรับมือไงบ้าง
เตรียมรับมือยังไงบ้าง ทำบุญเยอะ
อ่
พีพี
ๆไปไม่ถูกเลย
า
ไหว้กี่วัดแล้วลูกไหว้กี่วัดแล้ว
อะไรนะครับ
ไหว้กี่วัดแล้ว
ไหว้กี่วัดแล้วก็ค่อยๆไหว้มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบอย่างไปแบบล่าสุดไปเชียงใหม่ก็ไปไหว้พระมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่กรุงเทพบ้างบางทีแบบคุณแม่อยากไปพี่ก็พาไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ส่วนตัวมีความกังวลกับเรื่องพวกนี้ยังไงบ้าง
ส่วนตัวจริงๆพี่ว่า จริงๆเราก็ควรจะ concern ทุกๆก้าวในชีวิตนะครับหมายความว่าเราก็ควรจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราควรจะ ก็เขาเรียกว่า
รอบคอบ
concern รอบคอบเราควรจะรอบคอบกับการใช้ชีวิตอยู่แล้วครับผมในทุกๆวันครับ
บิวกิ้นละลูก
ก็จริงๆคล้ายๆกันนะครับเพราะผมรู้สึกว่าหมายถึงว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนก็จะต้องเจอแล้วก็ต้องผ่านมันไปเนาะผมว่ามันก็อาจจะเป็นปีที่ดีหรืออาจจะไม่ดีหรืออะไรยังไงก็ตามเราก็ อาจจะการกับมันอย่างดีที่สุดเตรียมตัวให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ว่า
มีเรื่องไม่ดีเข้ามาเราก็แบบถ้าเราผ่านมันไปได้ก็เป็นบทเรียนแล้ว
ใช่ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่ช่วยกันเป็นเพศ
เย้
เออ
หลายคนบอกแซวว่าเอออยู่คู่กันแบบนี้มีการผูกดวงกันอะไรกันไหมคะ
ไม่
ได้แดงไหมคะ
แอบเอาดวงไปผูกปะเนี่ย
<laughs> มีไหมคะ
แม่เธอขอดวงฉันไปทำไม
ไม่มี ฮะ
แม่เธอขอดวงฉันไปทำไม
ก็เธอก็เธอจะขอดูดวงไง
อันนี้ อันนี้เรื่องจริงหรือไปเรื่อย
เขา จริงพีพีเขาเป็นคนชอบดูดวงชอบดูดวง
อ่า
ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูบ้างนี่คือแหมทีนะดูบ้างเนี่ย
ช่วงไหนเครียดดูบ่อยๆเพื่อดวงเปลี่ยน
<laughs>
ตอบก่อนแม่เอาดวงไปดูเพื่ออะไร
ก็
เขาก็บอกปรึกษาคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมเขาเลยบอกว่าเอามาสิเดี๋ยวคุณแม่พาไปดูให้อะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษา อะไรเงี้ยใช่ครับ
แต่ก็อยู่ด้วยกันตลอดไปก็ปังๆเรื่อย
โอ้ขอบคุณครับ
ปังปังขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆหน่อยละกัน
ก็ Merry Christmas and Happy New Year นะครับผมผ่านคริสต์มาสไปแล้วกันในตอนนี้ก็ New Year ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วกันเพราะว่าสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเป็นพรที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ปีหน้าคิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับผมทำอะไรก็รอบคอบปลอดภัยครับผมแล้วก็ใครที่ไปเที่ยวอยู่ก็เดินทางปลอดภัยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ อ๋อบิวกิ้นบิวกิ้น ขอโทษค่ะ
อวยพรก่อนอวยพร
สุดหล่อไม่ลืมไม่ลืม
ก็ Happy New Year นะครับผมทุกคนก็อย่างที่พี่บอกนะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขมากนะไม่ว่าจะใช้ชีวิตอะไรยังไงก็ขอให้มีความสุข enjoy แล้วก็สมหวังในทุกเรื่องนะครับขอให้ปีหน้า
ครับ
2024 เป็นปีที่ดีของทุกคนครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพ PR แล้วก็ insert
พี่ญาติแป๊บนึงเด็กๆ
ได้ครับ